สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายอนันต์ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมใจทองสิริหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตนายอุดมเลิศวิทยาสกุลเกษตรอำเภอหล่มสักและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหล่มสักดำเนินการส่งมอบครุภัณฑ์ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มแปลงใหญ่โดยมีนายชาครินอินอิ่มวรปราชนายอำเภอหล่มสักเป็นประธานการส่งมอบครุภัณฑ์แก่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผักตำบลบ้านหวายณที่ทำการกำนันตำบลบ้านหวายหมู่ที่สี่บ้านหวายเหนือตำบลบ้านหวายอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์จากนั้นนายอนันต์ตันชวนเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสมใจทองสิริหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตนายอุดมเลิศวิทยาสกุลเกษตรอำเภอหล่มสักและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหล่มสักดำเนินการส่งมอบครุภัณฑ์ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงการตลาดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มแปลงใหญ่โดยมีนายชาครินอินอิ่มวรปราชนายอำเภอหล่มสักเป็นประธานการส่งมอบครุภัณฑ์แก่กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ผักตำบลห้วยไร่และเยี่ยมชมแปลงผักอินทรีย์ณที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ผักตำบลห้วยไร่หมู่ที่ห้าบ้านวังร่องตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด